Good morning นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2แล้วตอนนี้นะคะ เราอยู่แถวพระราชวังเคียงบกกุงนะคะ ก็วันนี้กะว่าจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีตรงนี้น่าจะสวยเนาะแล้วก็ ไปเจอใน IG มาอีกแล้วว่าร้านเนี้ยเป็นร้านไก่ต้มโสมที่ดูน่าจะอร่อยนะคะ แล้วก็ เห็นเหมือนแบบ น่าจะมีคนดังเคยมากินด้วยมั้งแต่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใครเหมือนกันนะคะ แต่ว่าดูเป็นร้านที่เขานิยมกันที่คนเกาหลีแบบมากิน อันเนี้ยพอเราลงสถานีเคียงบกกุงนะเราก็เดินออกทางออก2ก็เดินตรงขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เหมือนร้านน่าจะแบบอยู่ซ้ายมือข้างหน้า ถึงแล้ว ร้านก็จะอยู่ในซอยตรงนี้เลย จุดสังเกตนะคะ เราเดินตรงมาเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมี AGS ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้มินิมาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาจะอยู่ตรงนี้เลย ก็ตอนนี้เรามาถึงก่อนคนอื่น แต่ไม่รู้ว่า หน้าร้านอะก็ดูไม่ได้แบบ มีคนเหมือนยืนถ่ายรูปกันอยู่แต่ว่าน่าจะคิวไม่ได้เยอะนะคะ วันนี้เหมือนอากาศเย็นกว่าเมื่อวานเนาะ ประมาณเท่าไหร่นะวันเนี้ย ตื่นมาประมาณ 7-8 ปะ แต่ว่าเหมือนแบบตอนบ่ายน่าจะสักแบบ10ต้นๆนะคะ ร้านน่าจะเปิดตั้งแต่ 1983 เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขานะคะ จะมีไก่ต้มโสมที่เป็นแบบไก่ดำ ไก่ปกติ มีพวกแบบเหมือนข้าวมันไก่ด้วย <laughs> เป็นไก่ต้มธรรมดานะคะ นี่ก็จะเป็น มีวิธีการกินนะ ว่ากินยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็น มีเหมือนเป็นเหล้าโสมอะ มีชา อันนี้ก็ไก่ต้มโสมนะคะ เป็นกิมจิผักกาดขาวนะคะ แล้วก็กิมจิหัวไชเท้า แล้วก็มีซัมจังกับกระเทียมให้ด้วย คือ เขามีให้คำแนะนำด้วยนะคะทุกคนว่าให้ดื่ม อะไรนะ ตัวน้ำโสมอะก่อนระหว่างกินแล้วก็หลังกินเสร็จ อันที่สั่งนะคะ เป็นไก่ปกติ แต่ว่ามีรากโสมด้วยจะอยู่ที่ 25,000 วอน แต่ว่าถ้าเป็นแบบไก่ต้มโสมธรรมดาโดยที่ไม่มีรากโสมอะจะเป็น 19,000 วอน ก็คือต่างกันประมาณ 6,000 วอน ในร้านคนเยอะเสียงดังมากเลยไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะ นะคะทุกคนน่าจะเป็น ตัวโสมอะที่เขาบอกว่าให้เราชิมก่อนระหว่างแล้วก็หลังกินเสร็จนะคะ กลิ่นก็ไม่แรงนะ โสมดองเหล้าขาวประมาณนั้นอะแรงมาก ในคู่มือเขามีให้เอาเกลือพริกไทยใส่ในจานด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโสมนะทุกคน ที่แบบต่างจากอันธรรมดา เหมือนมีกรอบที่ใส่โจ๊กเราเลยปะ อันนี้สำหรับคนไม่กินแอลกอฮอล์นะคะ ผ่านได้เลย หรือถ้าอยากลองชิมก็จิบเบาๆก็พอร้อนแรงมาก ก็จะมีข้าวอยู่ในไก่นะทุกคน ข้าวโสมพุทราอะไรแบบนี้ เรามาชิมซุปกันก่อนดีกว่า โอเคเลยนะ สีซุปอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น แนวเหมือนคล้ายๆพวกซุปทงคัตสึแต่ว่า อันเนี้ยเป็นไก่แล้วก็ ไม่เลี่ยน ไม่ได้แบบรู้สึกถึงความมันที่เหมือนแบบมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ โสมที่โรยไปข้างบนก็คือ ไม่ได้มีรสชาติอะไร ก็เป็นแบบ texture แบบ เหมือนคล้ายๆแบบหมี่อะไรอย่างนั้นแหละ คือไก่มันเปื่อยแบบเปื่อยมากอะ เอาตะเกียบฉีกได้เลยนะทุกคน เขาก็จะมี ที่เราให้เราจิ้มเกลือนะคะ ไก่ จิ้มกับพริกไทยก็อร่อยแล้วอะ ไก่นุ่มมาก นุ่มมากๆ ข้าวในไก่มันก็จะประมาณนี้นะคะ แบบเหนียวๆหน่อย ฟีลแบบข้าวต้มข้นๆอะไรเงี้ย ข้าวก็คือเหมือนหอมแบบ กลิ่นสมุนไพรที่เขาอบมาเลย ก็มีแปะก๊วยนะคะ มีพุทราด้วย ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ดูร้อนมากเลยดูควันเลยทุกคน ลองแบบแต้มซัมจังข้างบนดูนะทุกคน คือเมื่อก่อนอะคิดมาตลอดเลยว่าไก่แบบเนี้ยมันคงจะจืดๆไม่อร่อย แต่เนี่ยว่า มันเป็น combination ที่ลงตัวระหว่างเหมือนข้าวมันไก่กับข้าวต้มนะคะ อ๋อ นี่มันจะมี ที่จ่ายเงินแบบติดๆอย่างนี้ได้ ดีมากเลยทุกคนเขามีที่หนีบผมมีอะไรให้พร้อมกับเลือก prop นะคะ แล้วก็เปิด 24 ชั่วโมง นี่ก็จะมีตู้ให้เลือกเต็มเลย <laughs> หมวกเป็ดก็น่ารักนะ แครอทโอ้มันไม่ใช่อึนี่มันคือน่องไก่
จะเอาตู้ไหน ตู้ไหนสุดคะ
จะเอาธีมอะไรดี ซานริโอ character
ชินจังไง
ชินจังบาร์บี้ชินจังนะ เอาแบบไหนอะ เอาแบบนี้ไหม เป็นรูป 1-2 คน ตอนนี้ได้ขนมมาค่ะทุกคนร้านแตกมากคนแบบ แตกแตน ก็คือขนมมาที่เราเลือกมานะก็จะมี ตัวที่เหมือนแบบดูขายดีๆแต่จริงๆอ่ะมันมีอย่างอื่นที่น่ากินแบบอีกหลายอย่างมากจริงเขาอะทำร้อนๆแล้วก็เอามาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมขนมกันเนาะ น้องถล่ม
มันดูกรอบมากเลยอ่ะ เป็นยังไง
อร่อยนะ มันไม่หวานเกินไปแล้วก็สตรอเบอรี่ถึงลูกมันจะเล็กอะแต่มันสดมากแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆแต่ไม่ได้เปรี้ยวปี๊ด มันมีแยมสตรอเบอรี่ข้างล่างด้วยเห็นปะเราแยกชิ้นส่วนได้ปะ
แยกก่อนก็ได้
เหมือนเขาเขียนว่าเป็นครีมแล้วก็เมเปิลอะไรประมาณเนี้ยอ๋อข้างบนมันเป็นชูครีมต่างหากหอมคาราเมลแล้วก็มันจะมีกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นไหม้ๆนิดนึงอะแต่ก็ไม่ได้หวานนะครีมจะเป็นแบบเนื้อครีมแน่นๆหน่อยอร่อยเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมอันนี้กันนะคะจะเป็นหมึกดำแล้วก็เป็นชีสห้าอย่างมันจะออกเค็มๆนิดนึง feel แบบน่าจะเชดดาร์ชีสน่าจะเยอะตรงกลางคืออะไรอะสีขาวข้างบนอะเขาราดนมข้นหวานมาด้วยสีขาวนี่ก็ได้ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่พระราชวังเคียงบกกุงนะคะ แดดแรงมากคือตอนนี้ไม่หนาวเหมือนตอนเช้าแล้วนะคะ ฝากเสื้อไว้นี่เป็นเสื้อแบบลูกไม้บางๆก็ไม่หนาวนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันกะว่า จะเดินเข้าไปข้างในที่แบบเป็นสวนต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ ข้างในน่าจะถ่ายรูปสวยค่ะ ถ้าใส่ชุดฮันบกนะคะ เข้าฟรีมั้งแต่ว่าคนที่ไม่ได้ใส่ชุดจะต้องไปซื้อตั๋วตรงนู้นนะคะ คนมาทัศนศึกษาหรือว่าเหมือนเขาแบบมาเที่ยวเป็นกลุ่มแล้วเสื้อแบบเป็นแก๊งชมพู <laughs> เต็มไปหมดเลย ก็แนะนำว่าถ้ามานะคะ ให้เดินแบบพอเข้ามาแล้วก็ออกมาที่สวนข้างหลัง จะอยู่ตรงทางประมาณทางซ้ายนะคะ ออกมาก็จะเจอ ที่จะเป็นเหมือนแบบวังข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีต้นไม้เปลี่ยนสีเยอะๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มร่วงแล้วบางต้นก็ร่วงหมดแล้วนะคะ
มือลงก้มหน้า